คลิปนี้นะครับผมจะมา แชร์ประสบการณ์ นะครับ ที่ผมเอา iPhone สิบห้า Pro Max ไปเคลมที่ Apple Store นะครับแล้วก็ มีเหตุการณ์นิดหน่อยกับ ประสบการณ์ที่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับเป็นครั้งแรกที่ที่เจอแบบนี้นะครับนี่คือเครื่อง iPhone สิบห้า Pro Max สองร้อยห้าสิบหก กิก สี Natural ที่เพิ่งแกะจากซองนี้นะครับ ตัวนี้เลยนะครับตัวเจ้าปัญหานะครับนี่คือ iPhone สิบห้า Pro Max สองร้อยห้าสิบหก กิก สี Natural นะครับ ที่ผมเพิ่งไปเคลมมาที่ Apple Store นะครับตัวนี้เป็น Serial Number Serial เดิมนะครับ เครื่องเดิมเลยนะครับ อ่านะครับให้ดูกันชัดๆเลยรอบเครื่องเลยนะครับยืนยันกันว่าไม่มีรอยนะครับตัวเครื่องไม่มีรอยนะครับน็อตก็ยังไม่เคยผ่านขั้นการแกะนะครับตัวหน้าจอในเครื่องนี้นะครับสรุปคือเขาเขายอมที่จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังก่อนผมให้ดูสภาพเครื่องก่อนว่าโดยรอบๆตัวเครื่องเนี่ย เอ่อเครื่องเนี่ยใช้งานมาคือค่อนข้างรักษานะครับแล้วก็ไม่มีรอย รอยบิ่นไม่มีรอยบุบไม่มีน็อตไม่เคยผ่านการแกะเครื่องมาก่อนนะครับเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับมันเริ่มจากที่ว่าเมื่อวันที่สามนะครับคือผมได้นัดคิว ได้วันที่สาม ที่ผ่านมานะครับสามตุลาคมนะครับ นำเครื่องนี้ไปเคลมเพราะว่าตัวเครื่องนี้ประกันมันกำลังจะหมดในวันที่หกตุลาคมอันนี้คืออยากให้มาร์กจำกันไว้ดีๆนะครับอ่าเพราะว่ามันมีรายละเอียดเรื่องของวันนะครับเดี๋ยวผมจะขอ ดู เรื่องคิวเวลาเรื่องบันทึกต่างๆที่ผมจดไว้นะครับ ในวันที่ สามเนี่ย ที่ผ่านมามันจะเป็นวันพฤหัสใช่ไหมครับแล้วก็ ผมนำเครื่องนี้ไปส่งเคลมเพราะว่าผมได้คิววันที่สามนะครับอาการที่ผมไปส่งเคลมนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็คือกล้อง ศูนย์จุดห้า เอ็กซ์ หรือ Ultra Wide นะครับ เมื่อถ่ายกับพื้นขาวมันจะมีดวงสีเทาๆโบเก้อันนี้ผม ผิดพลาดนิดหน่อยตัวเรื่องของฝุ่นในกล้องเนี่ยผมไม่ได้ถ่ายรูปเก็บเป็นหลักฐานนะครับแต่ว่าตัวหน้าจอเนี่ย ไม่ได้มีรอยร้าวนะครับแล้วก็ไม่มีคราบของเหลว แล้วก็ตัวหน้าจอก็ไม่มีรอยนะครับ มันมีอาการที่ เป็นแบบ ออยู่บริเวณช่วงประมาณก้ำกึ่งกลางจอตรงนี้นะครับมันจะมีเป็นเม็ดนูนดันจากข้างในนะครับ เมื่อเราเปิดพื้น background ตัวจอแสดงผลเป็นสีขาวหรือสีแดงมันจะเห็นเลยว่ามันอยู่ใต้ จอแสดงผลดันขึ้นมาเป็นเม็ดเหมือนคล้ายๆเม็ดสิวที่ปุดออกจากผิวหนังของเรานะครับ ในในวันที่ผมไปส่งเคลมเนี่ยผมก็ยังพูดกับเจ้าหน้าที่อยู่ว่าอาการนี้แบบ มันเจอค่อนข้างน้อยมากเลยนะส่วนมากคืออาการแบบนี้มันมักจะเกิดจากแบบ แบตบวมหรือไม่ก็ในกรณีที่น็อตมันหลุดแล้วอยู่ข้างในแล้วน็อตมันกลิ้งอยู่ข้างในแล้วมันไปดันโดนแล้วแบบมีแรงดันขึ้นมาปุ๊บมันเหมือนเม็ดปูดขึ้นมาประมาณนี้นะครับในภาพประกอบที่ผมถ่ายมาวันนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ชัดเจนมากนะครับ มันอาจจะไม่ได้เห็นชัดมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันเห็นพอเห็นอยู่บ้างนะครับ ใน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 หลังจากที่วันนั้นที่วันที่สามที่ผมผมไปส่งเคลมนะครับ ก็คือผมก็จะได้รับอีเมลตอบกลับมาใน ในวันนั้นเลยนะครับ ในอีเมลก็คือจะมีระบุไว้ว่าเครื่องเนี่ยตัวนี้เนี่ยครับผมซื้อ เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ก็คือจะเท่ากับประกันตัวเครื่องนี้ก็จะหมดวันที่ หก ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ใน รายละเอียดของรุ่นก็คือในในรายละเอียดของเมลที่ มีนะครับ ก็จะมีระบุว่า ลูกค้าได้แจ้งนะครับ ตัวกล้องหลัง ศูนย์จุดห้า มีจุดดำนะครับ และหน้าจอมีลักษณะ นูนขึ้นคล้ายกับหยดน้ำนะครับ ในของ ในของรายละเอียดที่ที่เขามี solution ของตัว process ต่างๆเนี่ยเขาจะมีระบุไว้ว่า เปลี่ยนกล้องหลังและหน้าจอภายใต้การรับประกัน ลูกค้ารับทราบระยะเวลา ในการตรวจสอบเนี่ย เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะครับ ในการประเมินการซ่อมเนี่ยคืออะไรที่เขาเปลี่ยนเนี่ยแล้วก็คือแจ้งราคาไว้รวมๆแล้วเนี่ยถ้าในกรณีที่มันอยู่นอกประกันเนี่ยมันก็คือจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบสี่จุดสามศูนย์ นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันอยู่ในประกันนะครับ เขาก็เลยคิดเงินเป็นศูนย์บาทนะครับ อ่ะ อันนี้คือเหตุการณ์ของวันที่สามนะครับ แล้วเหตุการณ์ถัดมาคือเหตุการณ์ของ วันที่ เจ็ด ตุลาคมวันจันทร์นะครับ วันจันทร์เกิดอะไรขึ้น วันจันทร์คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือ ผมได้รับอีเมลนะครับ อัปเดตการซ่อมนะครับ แจ้งว่าตัวเครื่องผมเนี่ย มีความเสียหายเกิดขึ้นกับจอแสดงผลที่ไม่ได้รับความคุ้มครองโดยประกันแบบจำกัดของ Apple นะครับ หรือแผน Apple Care Plus หรือกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภค หรือค่าใช้จ่ายในการซ่อมที่เสนอราคาเดิม ไว้นะครับอ่ะ คือเดิมเนี่ยเขาเสนอเปลี่ยนจอกับเปลี่ยนกล้องคือคือ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ แต่รอบนี้คือเขาบอกว่าจอ แสดงผลเนี่ยความมันเกิดจากความเสียหายที่ไม่ได้รับ ความคุ้มครองในประกันของ Apple แล้วก็ หรือแม้แม้กระทั่งจะมี Apple Care Plus ก็ไม่ไม่คุ้มครองนะครับ ก็คือแล้วก็ไม่ไม่อยู่ในเงื่อนไขของกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคด้วยนะครับ เอ่อผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่ามันแปลกๆ แล้วมันมีเงื่อนไขตรงที่ว่าให้เราเลือกจ่ายเงินที่ Apple Store เนี่ย หมื่นสี่พัน กว่าๆบวก แวตอีกทีหนึ่งบวกภาษีอีกทีหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็เลือกที่จะไม่ซ่อมแล้วก็รับเครื่องคืนนะครับ คือในตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่า ที่เขาแจ้งว่าไม่คุ้มครองเนี่ยเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ย ไม่ได้อยู่ในประกันแล้ว เพราะว่าเครื่องไปถึงเขาวันที่ เจ็ด แล้วก็เราส่งเคลมวันที่ สาม ใช่ไหมครับ เขาก็เลยอาจจะเช็คในระบบแล้วมันขึ้นหมดประกันหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยเข้าใจอย่างนั้น ผมก็เลยโทรเข้าไปที่ Apple Call Center นะครับที่สิงคโปร์นะครับ สิ่งที่เราพยายามติดต่อและคุยกับเจ้าหน้าที่ก็คือเราแจ้งเขาว่าเครื่องอ่ะเราส่งไปวันที่ สาม นะ แต่เครื่องไปถึงมือคุณเนี่ยวันที่ เจ็ด มันทำให้หมดประกันหรือเปล่านะครับ สรุปว่าเขาแจ้งกลับมาว่าไม่มันไม่ใช่เกี่ยวกับประเด็นนี้นะครับ ประเด็นที่เขาแจ้งมาคือตัวเครื่องอ่ะมันมีความเสียหายเกิดจาก damage ซึ่งผมก็พยายามถามเขาว่าไอ้ damage ที่เขาบอกเนี่ยมันคืออุบัติเหตุหรือการใช้งานอะไร เพราะว่าณ วันที่เรานำเครื่องไปเคลมอ่ะเครื่องเรายังดีๆนะครับไม่อ่าเครื่องไม่มีจอหน้าตัวหน้าจอเนี่ยไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยกระตกรอยกระแทกรอยบิ่น หรือแบบ คราบของเหลวก็ไม่มี มันจะมี damage อะไรได้เกิดขึ้นได้ยังไง ผมก็เลยพยายามโต้แย้งและถามเขา เขาก็ไม่สามารถอธิบายและให้คำตอบอะไรได้นะครับ เขาก็เลยโอนสายให้กับเจ้าหน้าที่อาวุโส ซึ่งเจ้าหน้าที่อาวุโสก็ไม่สามารถอธิบายอะไรกับผมได้เลย โดยที่ผมโต้แย้งในสิ่งที่ผม ในข้อข้อเท็จจริงในในสิ่งที่เราทราบกันอยู่นะครับ ก็คือเขาก็บอกเขาก็แนะนำให้ได้ว่าเครื่องมันเกิด damage แต่เขาไม่สามารถที่จะบอกอะไรได้ ผมก็เลยรู้สึกว่ามันหงุดหงิดแล้วมันรู้สึกว่ามันอะไรของของมึงวะอะไรอย่างเงี้ย มันเกิดอะไรขึ้นมันมันคือมัน damage ของมึงที่พูดพูดเนี่ย คือถ้ามันเป็นจอความเสียหายที่เราทำตก มันต้องตกจากภายนอกเข้าข้างใน มันต้องมีรอยร้าวหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่อันเนี้ยมันคือเหมือนเม็ดนูนที่ดันจากภายในตัวเครื่องออกมาข้างนอกนะครับ ดันในใต้จอภาพอ่ะ เข้าใจไหมครับ มันจะไม่ออกมากระจก แต่อยู่ในใต้ใต้จอภาพ มันเห็นเป็นเม็ดนูนๆ เราก็เลยพยายามอธิบายตัวเหตุผลตรงนี้ แล้วก็ถามเขา เขาก็ไม่ไม่สามารถที่จะบอกอะไรเราได้ แล้วก็สิ่งที่เขาแนะนำให้เราก็คือให้เราเดินรีบเดินทางไปคุยกับที่ Apple Store นะครับ แล้วก็ ไม่งั้นเนี่ยเขาจะตีเครื่องคืนแล้วไม่ซ่อม ก็คือต้องจะต้องเสียเวลาแล้วในการที่จะยื่นส่งเคลมใหม่เนี่ยมันจะเท่ากับว่าเครื่องเราหมดประกันแล้ว โอ้งานก็ยุ่งผมก็รีบเดินทางไปที่ Apple Store นะครับ ด้วยความที่ผมระหว่างเดินทางไปเนี่ย ผมก็ได้โพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเพจนะครับ ก็มีหลายท่านแนะนำว่าให้คุยกับ manager เลย แล้วก็มันมันมันแบบมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกติ มีหลายคนที่เจอเหตุการณ์ที่ไม่เป็นธรรมแบบนี้เหมือนกันนะครับ ในระหว่างทางที่ผมเดินทางไปเนี่ย ผมก็ได้รับคอมเมนต์ต่างๆเราประมาณนี้นะครับ สิ่งที่ผมไปถึงเนี่ย ผมได้ติดต่อแผนก Genius Bar ก็คือแผนกที่เราส่งซ่อมใช่ไหมครับ แล้วก็ แจ้งกับเจ้าหน้าที่ว่าผมมีความประสงค์จะขอคุยกับ หัวหน้าแผนก Genius Bar หรือไม่ก็ผู้จัดการสาขานะครับ เพราะว่าผมไม่อยากเล่าเรื่องสิ่งที่เกิดขึ้นหลายๆรอบนะครับพอผู้จัดการสาขามานะครับก็ผมก็มีเขาก็ทำการแนะนำตัวว่าเขาชื่ออะไรยังไงนะครับ ผมก็เห็นทางป้ายชื่อเหมือนกันแต่ซึ่งพนักงาน Apple Store เนี่ยก็คือเขาจะเป็นแค่ชื่อเล่นอย่างเดียวนะครับทีนี้เนี่ยใน ในระหว่างนั้นเนี่ยก็คือผมก็เล่าสิ่งที่เกิดขึ้นรายละเอียดพร้อมรูปถ่ายหลักฐานพวกคลิป ตัวเครื่องต่างๆนะครับ เอ่อเขาบอกว่าเขาขอเวลาสัก ห้าถึงสิบ นาทีเดี๋ยวเขาไปตรวจสอบข้อมูลกับ process ตอนนี้ทั้งหมดก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาให้คำตอบนะครับ เขาก็หายไปตามเวลานั้นจริงๆแล้วก็สุดท้ายกลับมาเนี่ยคือเขาก็แจ้งมาว่า คือมันเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ตอนรับ เคลมเครื่องนะครับก็คือไม่ได้ระบุชัดเจนว่า ถ้ามันมี damage เกิดขึ้นเนี่ยเราอาจจะต้องเสียค่าใช้จ่ายผมก็เลยย้อนแย้งถามไปไงครับย้อนแย้งถามเขาไปว่า ไอ้ damage ที่คุณว่าถึงเนี่ย มันคือ damage อะไรเพราะว่าตัวเครื่องผมอะไม่มีรอย แล้วก็ไม่มีรอยบิ่นไม่มีคราบของเหลวคือถ้าเกิดมันมี damage เกิดขึ้นจากภายนอกจากการใช้งานเนี่ย คุณแจ้งค่าใช้จ่ายผมตั้งแต่วันรับเครื่องแล้วสิ่งคือนี่คือสิ่งที่ผมโต้แย้งแล้วผมก็ถามเขาว่าการที่มันมีอะไรดันจากข้างในอ่ะมันคือเกิดจากปัญหาภายในตัวเครื่องไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือน็อตหลุดหรืออะไรก็แล้วแต่คือเกิดจากข้างในมันคือ ปัญหาของผลิตผลิตภัณฑ์ของคุณนะครับ เขาก็รับทราบแล้วเขาก็บอกว่าคือตรงนี้ไม่ต้องห่วง เคสนี้เขาจะดูแลเป็นพิเศษเดี๋ยวเขาจะโน้ตไว้นะครับว่าให้เราอะเลือกตกลงซ่อมโดยเสียค่าใช้จ่ายแต่ว่าพอวันที่มาถึงมารับเครื่องเนี่ยเราจะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายทางสาขาเขาจะรับผิดชอบเองผมก็บอกว่าเอ้ยจริงๆคือแบบนี้มันไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ถูกต้องคือคุณต้องอธิบายให้ได้ว่าไอ้ damage ที่คุณบอกเนี่ยมันคือเกิดจากอะไรแล้วก็ในส่วนของที่ คุณบอกว่าเครื่องผมมันไม่ได้อยู่ในภายใต้ความคุ้มครองอ่ะมันคือมันหมายความยังไงคือเครื่องผมอ่ะไม่มีรอยไม่มีอะไรตามที่พูดย้ำวนหลายรอบแล้ว เขาก็ไม่สามารถอธิบายได้เพราะว่าเขาบอกว่าในระบบเขายังไม่เห็นข้อมูลแล้วเขาก็ ยังไม่ได้รับข้อมูลจากฝ่ายที่ซ่อมเครื่อง เขาบอกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวพอถึงวันที่เครื่องกลับมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาจะโน้ตไว้ว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ก็ได้แค่นั้นผมก็ได้แต่จำชื่อผู้จัดการสาขาแล้วก็ จับจำเรื่องเวลาอะไรต่างๆไว้นะครับแล้วก็จดเก็บในโน้ตนะครับแล้วผมก็เดินทางกลับมานะครับแล้วเมื่อวานวันที่สิบนะครับตอนช่วงประมาณสักเกือบเกือบสองทุ่มได้ผมก็ได้รับอีเมลจาก Apple นะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยผมกลับมาแล้วแล้วก็ให้ไปรับเครื่องได้เลยนะครับอ่ะพอเมื่อคืนเสร็จปุ๊บผมก็ ทำงานเสร็จแล้วผมก็ไปรับนะครับในระหว่างที่ไปรับเนี่ยผมจริงๆเนี่ยผมก็ค่อนข้างลุ้นนะ ลุ้นว่าแม่งเอ้ย คือ เราจะต้องเสียเงินซ่อม หรือไม่ต้องเสียวะ ก็ในใจก็แบ่งรับแบ่งสู้อยู่นะครับ พอเดินทางไปถึงที่ Apple Store เนี่ย ผมก็เข้าคิวตามปกตินะครับ แล้วก็แจ้งประสงค์ว่าเออชื่อนี้จะรับมารับเครื่อง เขาก็เจ้าหน้าที่ก็นั่งให้นั่งรอแล้วก็ไปรับเครื่องกลับมานะครับ สิ่งที่ได้รับเครื่องกลับมาเนี่ย สิ่งแรกเลยคือเออเขาแจ้งว่าไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการซ่อมนะครับ รายละเอียดในการซ่อมเนี่ยเขาจะมีระบุไว้เลยนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนตัวหน้าจอใหม่ตัวกล้องใหม่นะครับ ซึ่งคือในรายละเอียดการซ่อมเนี่ยเขาก็ยังมีสรุปมีค่าใช้จ่าย แต่เจ้าหน้าที่ไม่ได้เก็บเงินผมนะครับ ค่าใช้จ่ายอยู่ หมื่นสี่พัน กว่าบาทเออผมก็ไม่เข้าใจเหตุการณ์นี้ แล้วผมก็พยายามสอบถามเจ้าหน้าที่นะครับว่าว่ามันคือคือยังไงคือหลักการของเราอ่ะมันผิดหรือเปล่า เพราะว่าในกรณีที่เครื่องเราไม่ได้ตก ไม่ได้มีรอยบิ่น ไม่ได้มีรอยแตกร้าวเนี่ย แล้วเครื่องมันมีปัญหาหน้าจอมันดันออกจากภายในแบบเนี้ย คือทาง Apple จะไม่รับประกันเหรอ หรือว่ามันจะไม่ได้รับไม่ได้อยู่ภายใต้การเงื่อนไขการรับประกันเหรอ เจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถอธิบายเหตุผลอะไรที่มันชัดเจนได้ เขาก็เข้าใจทั้งฝ่ายเราและฝ่ายเขานะครับ ผมก็เลยได้แต่เช็คเครื่องอย่างดีแล้วก็รับเครื่องกลับมานะครับ โดยที่เขามีประกันหน้าจอกับกล้องให้ผมอีก เก้าสิบ วันนะครับ ในคลิปนี้ในสิ่งที่ผมเล่านะครับ มันก็เป็นประสบการณ์จริงๆของผมที่ผมเจอมานะครับ แล้วก็ไม่ผมไม่ได้มีเจตนาที่มา discredit ของ Apple เองนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมเจอมาจริงๆ แล้วก็ผมรู้สึกว่าการตัดสินใจการปฏิเสธการความคุ้มครองของเจ้าหน้าที่ในการรับเคลมเนี่ยในการที่จะซ่อมให้เนี่ยประเมินของเจ้าหน้าที่เนี่ยผมการประเมินแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ยุติธรรมแล้วก็มันเหมือนเป็นการปัดความรับผิดชอบ มันรู้สึกแบบมันแปลกๆอ่ะเครื่องกูใช้งานมาแบบเครื่องไม่มีรอยไม่มีรอยแตกรอยร้าวไม่มีไม่เคยผ่านการแกะ ไม่เคยผ่านการซ่อม แต่มันมีเม็ดที่ดันนูนจากหน้าจอ แต่คุณจะปฏิเสธการซ่อมให้ปฏิเสธเหรอมันดูฟังดูเหม่งๆดูแปลกๆอ่ะมันเป็นฟังเป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นอ่ะอันนี้คือคือสิ่งที่ผมอยากจะมาแชร์นะครับ แล้วก็เอ่อถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นสิ่งที่ผมอยากจะมาเตือนคนดูทุกคนนะครับเอ่อถ้ามีโอกาสหรือมีต้องมีเหตุการณ์ที่เราต้องนำเครื่องไปเคลมกับ Apple Store นะครับ หรือเคลมผ่านศูนย์ service ของในเครือของ Apple นะครับเออผมอยากจะแจ้งไว้ก่อนนะครับ ถ้าเป็นในกรณีที่ไปเคลม Apple Store เนี่ย ถ้ามันอยู่ในเคสที่เคลมแล้วสามารถรับกลับคืนได้เลย คือหมายถึงว่าเขาเปลี่ยนเครื่องหรือเปลี่ยนให้ทันที หรือเปลี่ยนอะไรให้ตรงนั้นหรือซ่อมตรงนั้นรอ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงแล้วรับกลับเนี่ย อันนี้ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหา หรือแบบอาจจะมีแบบถ่ายวิดีโอถ่ายรูปไว้นิดหน่อยเป็นเก็บหลักฐาน แต่ในกรณีที่เป็นการส่งไปซ่อมที่รอ เจ็ดถึงสิบสี่ วันอะไรพวกนี้นะครับ ผมอยากแนะนำว่า ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปรอบๆตัวเครื่อง ไม่ว่าจะหน้าจอมีรอยไม่มีรอยอมีรอยรอยขนแมวหรือแบบรอยบิ่นเล็ก ๆ หรือรอยตรงไหนหรือน็อตน็อตรูน็อตรูลำโพงทุกอย่าง ทุกซอกทุกมุมถ่ายเก็บไว้ สามร้อยหกสิบ องศา ค่อยๆหมุน ค่อยๆช้าๆเก็บรายละเอียดทุกรายละเอียดไว้ ซึ่งไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผมเนี่ยที่ผมรอดมาที่ผมมีหลักฐานไปสู้กับเขาเนี่ย ก็เพราะผมมีถ่ายวิดีโอตอนที่เจ้าหน้าที่เช็คเครื่องแล้วก็ มีถ่ายตัวคลิปเก็บไว้เลยว่าหน้าจอผมไม่มีรอยแตกรอยร้าวหรือความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ อันนี้คือคือสิ่งหนึ่งที่ ผมนำไปต่อสู้นะครับ แล้วก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเป็นเหตุการณ์ที่นำไปเคลมเครื่องแล้วต้องรอซ่อม เจ็ดถึงสิบสี่ วัน ก็คือถ่ายเก็บไว้เลยนะครับ อยากแนะนำไว้จริงๆนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่ที่ประเมิน ว่าจะแบบ เคลมให้แบบเสียตังค์หรือไม่เสียตังค์อะไรพวกนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเขามีการตัดสินใจแนวทางการตัดสินใจที่ไม่ค่อยเป็นธรรมนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเล่ามาคือเครื่องผมไม่มีรอยตก ไม่มีรอยบิ่นรอยแตกรอยซ่อม หรือ มีไม่มีคราบของเหลวอ่ะคือมันก็ต้องอยู่ในภายใต้การเงื่อนไขการรับประกันถูกไหมครับ เพราะว่าความเสียหายของตัวจอที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันคือดันจากภายในตัวเครื่องออกมาข้างนอก นั่นเท่ากับว่ามันไม่ใช่ความเสียหายที่เกิดจากการกระทำของเรา แต่มันเกิดจาก ผลิตภัณฑ์ของคุณ นะครับ มันก็ควรที่จะอยู่ ภายใต้การคุ้มครอง ภายใต้เงื่อนไขการรับประกันหรือเปล่า แต่มันด้วยความที่ว่าเจ้าหน้าที่ตัดสินใจมาแบบนี้ แล้วบวกกับที่ผมเองก็มีหลักฐานตอนส่งเคลม ผมมีวิดีโอทุกอย่างไว้ ก็เลยทำให้เคสของผมอันนี้ผมไม่ต้องเสียเงิน อันนี้คือประสบการณ์จริงแล้วผมก็ใช้สินค้าของ Apple มาก็เป็นสิบกว่าปีแล้วเหมือนกัน คือผมก็เป็นหนึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในแฟนพันธุ์แท้สินค้าของ Apple ผมก็ซื้อหมดเกือบทุกชิ้นเหมือนกัน นะครับ อยากจะฝากไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเชื่อเสมอยังเชื่อเสมอว่าลึกๆแล้วผมก็ยังเชื่อเสมอว่า บริการหลังการขายของ Apple การรับประกันของ Apple ก็ยังดีที่สุดในที่ส่วนตัวเคยเจอมาอยู่นะครับ คลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ